ทางธนาคารแห่งประเทศไทยได้มีการเริ่มนำธนบัตร เป็นธนบัตร พอลิเมอร์รุ่นใหม่นะคะออกมาใช้หมุนเวียนในทั่วประเทศตั้งแต่วันที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยพอเขาได้รับเนี่ย อ้าว ของปลอมหรือเปล่า
อืมค่ะ
เขาตกใจว่าของปลอมหรือเปล่านะคะ ทำให้หลายคนคิดว่าเป็นแบงค์ปลอมแต่ไม่ใช่นะคะ ต้องบอกเอาไว้เลยว่า ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาปรับรูปแบบที่ทำมาจากวัสดุพอลิเมอร์ค่ะ เป็นพลาสติกแบบเฉพาะทางที่มีความทนทานสูงกว่าเดิมมาก แล้วก็ทำ
ค่ะ
อ่า ทำการปลอมแปลงได้ยากด้วยนะคะ อันนี้คือป้องกันแบงค์ปลอมอ่ะ ที่ผ่านมาก็มีแบงค์ปลอมออกมาระบาดในหลายพื้นที่ แต่ว่าธนบัตรพอลิเมอร์รุ่นใหม่ ชนิดราคา ห้าสิบ บาทและ หนึ่งร้อย บาทที่เขาออกมาใหม่นี้นะคะ มีการ อ่า ต้านทานการปลอมแปลงได้ดีแหละ ดีไซน์โดยรวมก็เหมือนกับธนบัตรเป็นเหมือนธนบัตรที่เป็นกระดาษทั่วไปที่เราใช้ที่ผ่านๆมานะคุณอรณิชา
ค่ะ
เราก็คุ้นเคยกันดีนะคะ แต่ว่าพอไปจับดูแล้วมันเป็นพลาสติกนะคะ ทำให้หลายคนตกใจ อันนี้เขาบอกว่าการ ป้องกันการปลอมแปลงได้ดีกว่าเดิมมากเลยค่ะ เพราะว่าจุดเด่นของเขาก็คือเป็นช่องมองใสทะลุได้ทั้งสองด้านเลย แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีสัญลักษณ์เบลนะคะ และเส้นเฉียงนูนสำหรับผู้บกพร่องทางสายตาที่จะได้สัมผัสเห็นชนิดราคาได้อย่างชัดเจนด้วย เพิ่มความเท่าเทียมในการใช้เงินสดสำหรับทุกกลุ่ม ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ยืนยันเขาว่าธนบัตรฉบับพอลิเมอร์เนี่ย เอ่อ พอลิเมอร์เนี่ยนะคะ ห้าสิบ และ หนึ่งร้อย บาทเนี่ยสามารถเบิกถอนจากธนาคารได้นะ หนึ่งร้อย บาทก็กดออกจากตู้ เอ ที เอ็ม ได้ตามปกติเลยค่ะ
ค่ะ
ส่วนรุ่นเดิมที่ใช้ที่ผ่านๆมาก็ยังใช้ได้นะคะ ถ้าเจอรุ่นแปลกใหม่นี่ก็อย่าตกใจนะคะ
ค่ะ ทีนี้นะคะมาถึงเรื่องของครม.เห็นชอบนะคะ หลักการพรบเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศขับเคลื่อนประเทศไทยนะคะ สู่คาร์บอนต่ำค่ะ นางสาวลลิดาเพลิดวิวัฒนานะคะ รองโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีก็ เปิดเผยค่ะว่าคณะรัฐมนตรีเนี่ยมีการเห็นชอบนะคะ ในหลักการร่างพระราชบัญญัติการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพื่อยกระดับระเบียบนะคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็จะเป็นกฎหมายแม่บทของไทยอะนะคะ รองรับพันธบะ เอ่อ รองรับพันธกรณีของ ยู เอ็น
ค่ะ
อืม
รองรับพันธกรณีของ ยู เอ็น เอฟ ซี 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 นะคะ แล้วก็เป้าหมายเขาก็คือคาร์บอนเป็น ในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม สุทธิเป็นศูนย์ค่ะ ในปีสองพันหกร้อยแปด
ค่ะ
นะคะ กฎหมายฉบับนี้ก็มีการกำหนดกรอบการจัดการกับก๊าซเรือนกระจกของประเทศนะคะ โดยตั้ง สี่คณะกรรมการหลักค่ะ ที่นำโดยคณะกรรมการนโยบายการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของชาติ อันนี้ก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของการกำหนดนโยบาย กำหนดเป้าหมาย แล้วก็ท่าทีของไทยในเวทีต่างประเทศ
ค่ะ
รวมถึงการจัดทำฐานข้อมูลก๊าซเรือนกระจกนะคะ การวางแผนลดก๊าซ แล้วก็ปรับตัวในระดับชาติค่ะ สร้างระบบ แล้วก็ซื้อขายสิทธิ์การปล่อยก๊าซกลไกในการปรับคาร์บอนข้ามพรมแดนด้วยนะคะ และมีการกำหนดภาษีคาร์บอนโดยให้กรมสรรพสามิตและกรมศุลกากรเนี่ยนะคะ จัดเก็บ พร้อมกับมีบทลงโทษในกรณีที่มีการรายงานข้อมูลเท็จต่อกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อ่า ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะ จะมีการเร่งจัดทำกฎหมายลำดับรอง แล้วก็จะหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆเนี่ยนะคะเพื่อที่จะสร้างความสมดุลกันระหว่างการคุ้มครองสิ่งแวดล้อม ความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการ และค่าครองชีพของประชาชนด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของอ่าคุณภาพอากาศนะคะ เรื่องการปล่อยคาร์บอนเนี่ยเราก็ต้องพยายามลดให้ปล่อยได้ต่ำที่สุดนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าปัญหาต่างๆเนี่ยการปล่อยมากก็ทำลายโลกนะ คุณอรณิชาทำให้สภาพอากาศเนี่ยทุกวันนี้มันสุดขั้วมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ไปดูครม.นะคะ มีการอนุมัติเพดานค่าจ้างสปส.ก็คือมีการหักเงินสมทบประกันสังคมนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจะมีการปรับเพิ่มขึ้นนะ ก็มีการแชร์กันในสื่อสังคมออนไลน์แล้วล่ะ ที่ประชุมครม.นะคะ ได้อนุมัติร่างกฎกระทรวงใหม่ที่กำหนดค่าจ้างขั้นต่ำและขั้นสูงสำหรับการคำนวณเงินสมทบกองทุนประกันสังคม จะเริ่มใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไปค่ะ คุณอรณิชา
ค่ะ ก็จะทำกันเป็น สาม ระยะนะคะ คือระยะที่หนึ่งเนี่ย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ เพดานค่าจ้างสูงสุดที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือนเนี่ย เงินสมทบนะคะ ก็จะปรับเป็น แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือนนะคะ นายจ้างและลูกจ้างก็จะมีการจ่ายคนละครึ่ง ส่วนระยะที่สองเนี่ยนะคะ ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ค่าจ้างสูงสุดนะคะ สองหมื่น บาทต่อเดือนก็จะปรับเป็นเงินสมทบ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ส่วนระยะที่สามค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นไปนะคะ ผู้ที่มีค่าจ้างสูงสุดเนี่ย สองหมื่นสามพัน บาทต่อเดือนนะคะ เงินสมทบก็จะปรับเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนค่ะ
ค่ะ ทางด้านนางสาวกาญจนาพูลแก้วเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมหรือสปส.ก็อธิบายเพิ่มเติมว่าการปรับครั้งนี้ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนการพัฒนาระบบประกันสังคมให้ดีขึ้น เพื่อให้ผู้ประกันตนนี้นะคะได้รับความคุ้มครองที่ครอบคลุมมากกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นกรณีเจ็บป่วยว่างงานทุพพลภาพคลอดบุตรหรือแม้แต่
ค่ะ
ชราภาพในวัยเกษียณด้วยค่ะ ซึ่งการปรับเปลี่ยนนี้นะคะสำหรับระยะเริ่มต้นก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ว่านี่แหละค่ะ ผู้ประกันตนที่มีค่าจ้างสูงเนี่ยจะได้ประโยชน์อย่างชัดเจนอย่างเช่นเงินทดแทนเมื่อคุณเจ็บป่วยว่างงานหรือทุพพลภาพจากเดิมเนี่ยสูงสุด เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะคะ คุณก็จะได้เพิ่มขึ้นเป็น แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนค่ะ
ค่ะ
ส่วนคลอดบุตรนะจาก สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อครั้งก็จะเป็น สองหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อครั้ง กรณีเงินสงเคราะห์เมื่อเสียชีวิตจาก เก้าหมื่น บาทก็จะเป็น หนึ่งแสนห้าพัน บาทค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เงินบำนาญชราภาพหากส่งครบ สิบห้า ปีก็จะได้เพิ่มจาก สามพัน บาทเป็น สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือน แล้วก็ถ้าครบ ยี่สิบห้า ปีจาก ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทเป็น หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อเดือน การเปลี่ยนแปลงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของระบบประกันสังคมที่สอดคล้องกับค่าจ้างจริง แล้วก็ในตลาดแรงงานในปัจจุบันนี้นะคะ เพราะว่าค่าจ้างจริงมันก็มีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ
มาที่รายงานของ อ่าจำนวนของผู้เสียชีวิตจากสถานการณ์พื้นที่ภาคใต้ที่เกิดน้ำท่วมอย่างรุนแรงในหลายจังหวัดนะ ไม่ใช่เฉพาะหาดใหญ่
ค่ะ นายแพทย์เอกชัยเพียรศรีวัชรานะคะ รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขและโฆษกกระทรวงสาธารณสุขก็ยืนยันตัวเลขผู้เสียชีวิตนะคะ จากเหตุการณ์น้ำท่วมภาคใต้ ได้สรุปข้อมูลไว้นะคะ เมื่อวันที่ สอง ธันวาคมค่ะ รวมทั้งสิ้นเนี่ย สองร้อยหกสิบเจ็ด รายนะคะ จำนวนนี้ก็จะแบ่งเป็นที่จังหวัดสงขลาค่ะ มีผู้เสียชีวิต สองร้อยยี่สิบเก้า รายนะคะ เฉพาะที่อำเภอหาดใหญ่เนี่ย มีผู้เสียชีวิตนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ราย ก็เพิ่มจากวันที่ หนึ่ง ธันวาคมอีก สอง คนนะคะ โดยส่ง โดยมีการนะคะ ส่งร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยคืนญาติไป ยี่สิบเจ็ด รายแล้วนะคะ แล้วก็ยังคงเหลืออีก หนึ่งร้อยสิบห้า รายค่ะ ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราช สิบ รายนะคะ จังหวัดตรังค่ะ สาม ราย จังหวัดพัทลุง สี่ รายนะคะ สตูล สาม ราย ปัตตานี เก้า รายค่ะ ยะลา ห้า ราย และจังหวัดนราธิวาส สี่ ราย
กระทรวงสาธารณสุขเขามีการส่งทีม เอ็ม ซี เอ ที ที เข้าไปในชุมชนตรวจสอบสุขภาพจิตของผู้ประสบภัยด้วยนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าคนที่ยังอยู่เนี่ยก็มีความทุกข์มากเลยนะคะ มีการตรวจสอบ เจ็ดพันสามร้อยสี่สิบ คนจำนวนนี้เนี่ยเครียดสูง สองร้อยหกสิบเก้า คนและเสี่ยงฆ่าตัวตาย หกสิบห้า คน มีการ ส่งตัวรักษาด้วยนะคะ บางส่วนสำหรับผู้ที่เสียชีวิตนะคะ ในขั้นตอนของการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็ร่วมกับโรงพยาบาลสงขลานครินทร์หรือว่ามอวิทยาเขตหาดใหญ่เนี่ยนะคะ ในการแบ่งกลุ่มของผู้เสียชีวิตออกเป็น สาม กลุ่มใหญ่นะ ก็จะมีกลุ่มส่งต่อจากโรงพยาบาลชุมชน
ค่ะ
กลุ่มนี้ก็คือผู้เสียชีวิตที่สามารถระบุตัวตนได้ มีใบรายงานการตายชัดเจนค่ะ กลุ่มที่สองนะคะ กลุ่มระบุตัวตนได้ทราบชื่อนามสกุล ก็จะถูกส่งเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบ สี่ สถานีก็คือการตรวจสอบรูปพรรณ ภาชนะสูตร พิมพ์ลายนิ้วมือ เทียบประชาราษฎร์ แล้วก็มีการอนุมัติการคืนร่าง ส่วนกลุ่มที่สามคือไม่ทราบตัวบุคคลนะคะ กลุ่มนี้ก็จะเข้าสู่กระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์ขั้นสูงอย่างการเก็บ ดี เอ็น เอ เก็บร่างเอาไว้เพื่อตรวจเปรียบเทียบกับญาติก่อนที่จะส่งกลับคืนต่อไปนี่นะคะ ก็มีประชาชนในพื้นที่บอกว่า เอ๊ะ ถ้าประชาชนเสียชีวิตจำนวนแค่ สองร้อย อันนี้ สองร้อยหกสิบเจ็ด รายไม่ใช่น้อยนะ แต่ว่าประชาชนเขาบอกว่าถ้า
ค่ะ
สองร้อยหกสิบเจ็ด รายจริงๆเนี่ยทำไมตู้เก็บร่างผู้เสียชีวิตจึงได้มีหลายตู้
อืม
เขาก็สงสัยว่ามากกว่านี้หรือเปล่า
ค่ะ
อ่า ใน ในส่วนนี้ประชาชนสงสัยแต่ว่าทางแพทย์เนี่ยก็บอกว่านะคะ อ่า เรื่องของประเด็นนี้คือมีการเก็บเอาไว้ส่วนหนึ่งเก็บในตู้เนี่ย คือจะต้องมีการจำแนกแยกกันไงคะ แบบแยกแต่ละประเภทผู้เสียชีวิตที่ทราบไม่ทราบชื่ออะไรต่างๆเนี่ย ก็เลยทำให้ต้องเก็บหลายตู้ คนก็เลยเข้าใจว่ามีเยอะหรือเปล่า
ค่ะ
แต่ว่าเขาก็ยืนยันว่ามีจำนวนเท่าที่รายงานไปนั่นเองค่ะ คราวนี้สถานการณ์น้ำท่วมเราก็เห็นว่าบ้านเรือนเสียหายนะ รถยนต์ก็เสียหาย
ค่ะ
แต่มีรถ อี วี ด้วย เราก็เห็นที่ผ่าน่มาเวลาน้ำท่วมบางทีรถ
ใช
อี วี ถูกเพลิงไหม้กลางน้ำที่กำลังท่วมอยู่
ค่ะ
สาเหตุเนี่ยมาจากอะไร ต้องไปฟังทางด้านของคณะกรรมการสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทย ประธานฝ่ายอบรมและการศึกษา ดับเบิลยู จี สอง นะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชนะ เยี่ยงกมลสิงห์เนี่ยให้ข้อมูลถึงน้ำท่วมหาดใหญ่ด้วยว่าทำ อ่า รถ อี วี เนี่ยอันตรายและเสี่ยงที่จะเกิดไฟไหม้
ค่ะ ก็บอกว่านะคะ ความเสียหายเนี่ยก็จะมีรถยนต์นะคะ เสียหายจมน้ำมากกว่า หนึ่งหมื่น คันค่ะ เบื้องต้นในจำนวนนี้นะคะ เป็นรถ อี วี ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถึงแม้ว่าแบตรถ อี วี ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ จะมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำนะคะ ระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด ซึ่งสามารถทนต่อการแช่น้ำได้ลึกถึง หนึ่ง เมตร เป็นเวลา สามสิบ นาทีนะคะ หากลุยน้ำลึกเนี่ยประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร หรือว่าขึ้นมาถึงระดับล้อแล้วเนี่ย หรือระดับเนี่ยปริ่มขอบประตูด้าน อ่า ด้านล่างนะคะ
ด้านล่าง ค่ะ
น้ำไม่สามารถเข้าไปภายในแบตเตอรี่ได้ แต่ว่าในกรณีที่น้ำท่วมหาดใหญ่ ระดับน้ำมันสูงค่ะ จนมิดหลังคารถหลายคันนะคะ แล้วก็จมน้ำเป็นเวลานานเนี่ย อาจจะมีน้ำนะคะ เข้าไปภายในแบตเตอรี่ ก็เลยทำให้แบตเตอรี่เนี่ยมันเสื่อมสภาพมันเสียหายนะคะ เสี่ยงต่อการช็อตแล้วก็เกิดไฟไหม้ค่ะ
ค่ะ ก็บอกว่าแนะนำเลยอย่าไปชาร์จ
อืม
นะหลังน้ำลดอย่าบอกว่า เอ๊ะ ข้างในเหมือนกับไม่มีอะไร แล้วก็ไปไปชาร์จไฟไม่ได้นะคะ แล้วก็อย่าไปสตาร์ท
ค่ะ
อย่าไปขับค่ะ ให้แยกรถออกจากบ้านอย่างน้อย สิบห้า เมตร ป้องกันว่าเกิดไฟลุกไหม้จะได้รับความเสียหาย แล้วก็เกี่ยวกับอาคารบ้านเรือนของเราด้วยนะคะ
ค่ะ
ส่วนสกูตเตอร์ไฟฟ้าถ้าจมน้ำหลายวันไม่สามารถซ่อมแซมแบตเตอรี่ได้ เขาก็มีการเปิดในส่วนของพื้นที่ที่ให้คุณนำไปทิ้งอย่างปลอดภัยด้วยนะคะ บอกว่ามีการ รวบรวมแบตเตอรี่ของสกูตเตอร์ที่จมน้ำเสียหายเนี่ยต้องเอาไปส่งให้เจ้าหน้าที่เอาไปจัดเก็บให้ถูกต้องเพื่อความปลอดภัยและเหมาะสม
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไปเก็บในกองขยะมั่วเกินไปเนี่ยอาจจะเกิดเพลิงไหม้ในกองขยะได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องจัดเก็บให้เหมาะสมด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่ามาที่เรื่องราวของ การขยายเวลาดื่ม ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จากเดิมเนี่ยเขาก็จะมีกำหนดช่วงเวลาในการที่คุณจะขายได้ก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาแล้วช่วงเว้นวรรคตั้งแต่ สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ยเขาห้ามขาย
ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะคะก็สามารถขายได้แล้วนะคุณอรณิชา
ราชกิจจานุเบกษานะคะ ได้มีการเผยแพร่ สอง ประกาศสำคัญค่ะ จากคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ มีผลบังคับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เรื่องแรกเนี่ยนะคะ ก็คือการกำหนดเวลาห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ ซึ่งประเด็นสำคัญก็คือเขายกเลิกจากประกาศเดิมนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ กำหนดเวลาที่ขายได้ดังนี้ค่ะ ช่วง สิบเอ็ด นาฬิกาถึง สิบสี่ นาฬิกานะคะ แล้วก็ช่วง สิบสี่ นาฬิกาถึง สิบเจ็ด นาฬิกาเขาให้เปิดขายได้ชั่วคราวนะคะ เป็นเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วันเพื่อที่จะประเมินผล และช่วง สิบเจ็ด นาฬิกาถึง ยี่สิบสี่ นาฬิกาค่ะ ก็ อ่า หลังจากประกาศก็มีการบังคับใช้แล้วนะคะ
ค่ะช่วง สิบสี่ถึงสิบเจ็ด เนี่ยจะเปิดขายได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันเท่านั้นหลังประกาศเพื่อที่จะประเมินผลกระทบแล้วก็จะมีการไปพิจารณาต่อว่าจากนี้จะเอายังไงนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ข้อยกเว้นที่ยังขายได้ตามปกติก็คือพื้นที่สนามบินที่ให้บริการเที่ยวบินระหว่างประเทศนะคะชาวต่างชาติบางทีเขาก็ไม่ได้กำหนดการห้ามขายแล้วชาวต่างชาติบางคนเขาก็มีวัฒนธรรมที่เขาจะดื่มเพื่อชิลๆอะไรของเขาเนี่ยนะคะแล้วก็สถานบริการผับบาร์ที่เปิดปิดตามกฎหมาย
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
สถานบริการโรงแรมตามกฎหมายโรงแรมนะคะในเรื่องที่สองเนี่ยกำหนดเวลาห้ามบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็คือห้ามบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่ขายหรือให้บริการดื่มในช่วงเวลาที่กฎหมายห้ามขายตามมาตรา ยี่สิบแปด ข้อยกเว้นคือการหากว่าดื่มก่อนถึงเวลาห้ามขายก็สามารถดื่มต่อได้แต่ว่าไม่เกินหนึ่งชั่วโมงหลังเริ่มต้นเวลาห้ามขายนะคะ
ค่ะ
ก็ดื่มต่อไปได้อีกหนึ่งชั่วโมงนั่นเองค่ะ
ค่ะ
คราวนี้นะคะมาถึงเรื่องของคดีอาชญากรรมนะคะทางสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปงเขามีการตรวจพบความเชื่อมโยงของเครือข่ายการฉ้อโกงออนไลน์การค้ามนุษย์และการฟอกเงินผ่านสกุลเงินดิจิทัลที่มีฐานใหญ่อยู่ที่กัมพูชาค่ะกลุ่มเครือข่ายองค์กรอาชญากรรมในแต่ละคดีที่มีเส้นทางการเงินเชื่อมโยงกันไปสู่บุคคลที่อยู่ในเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติโดยก็เป็นกระบวนการหลอกลวงในลักษณะ hybrid scam นะคะใช้หลอกลวงในหลายรูปแบบหลายขั้นตอนเพื่อหลอกให้ผู้เสียหายนั้นโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารฝากธนาคารทางคณะกรรมการธุรกรรมเนี่ยก็มีคำสั่งให้มีการยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำผิดหนึ่งร้อยสองรายการค่ะไม่ว่าจะเป็นที่ดินเงินสดหรือว่าสินค้าแบรนด์เนมเครื่องประดับรวมมูลค่าประมาณ
ค่ะ
สามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทนะคะ
กรณีนายก๊กอานนะคะ แล้วก็กลุ่มพวกเนี่ยเป็นเครือข่ายใหญ่ค่ะ มีศูนย์ปฏิบัติการนะคะ ในอาคารหลายแห่งที่กัมพูชา อย่างเช่นนะคะ อาคาร ยี่สิบห้า ชั้นนะคะ อาคาร สิบแปด ชั้น แล้วก็อาคารไฮโซนะคะ ขณะที่ เอ่อ คณะกรรมการธุรกรรมก็เลยสั่งยึดทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ย เก้าสิบ รายการ เป็นมูลค่านะคะ กว่า สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ
ค่ะ ทางปปงก็ยังมีการยึดทรัพย์สินของนางสาวแตงไทย เครือข่ายเชื่อมโยงนายยิมเลียกนะคะ แล้วก็นายเบนสมิธ พบมีการทำธุรกรรมและถือครองทรัพย์สินผ่านบริษัททั้งในและต่างประเทศมูลค่าเนี่ยเกือบหมื่นล้านบาทเลยนะคะ โดย
ค่ะ
มีการดำเนินธุรกิจที่ซับซ้อนฟอกเงินและหลอกลวงประชาชนด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ เราเนี่ยการใช้ชีวิตทุกวันนี้นอกจากต้องระวังอันตรายจากอุบัติเหตุอุบัติภัย ต้องระวังอันตรายไซเบอร์ที่มาหลอกดูดเงินจากบัญชีเราอีกนะคะ
ค่ะ
อะไรก็ไม่แน่นอนค่ะ แต่ว่าถ้าคุณทำประกันเพื่อวางแผนในเรื่องของเงินทองเอาไว้เนี่ยก็จะทำให้คุณอุ่นใจได้นะคะ เงินประกันที่คุณ อ่า จ่ายไปเนี่ยก็จะได้รับเงินคืนในกรณีที่เกิดเหตุต่างๆ แผนประกันชีวิตสูงวัยไร้กังวลเพื่อผู้สูงอายุนะคะ ทำประกันตัวนี้เบี้ยเริ่มต้นแค่วันละ แปด บาท และสำคัญจ่ายเบี้ยคงที่ตลอดสัญญา จ่ายครั้งแรกเท่าไหร่ก็จ่ายไปเท่าเดิมตลอดนะคะ อันนี้วางแผนไว้ให้กับลูกหลานของเรา เพราะว่ากรณีที่เราเสียชีวิตจากอุบัติเหตุสาธารณะ สอง ปีแรก จะได้รับเงินคืน หนึ่งล้านสองแสนบาทค่ะ และเบี้ยที่ชำระมาแล้วบวกเพิ่มไป สิบเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยดังกล่าว เสียชีวิตจากอุบัติเหตุใน สอง ปีแรกรับเงินสูงสุด หกแสน บาทค่ะ แล้วก็เบี้ยที่ชำระมาแล้วบวกเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยดังกล่าว เสียชีวิตตั้งแต่สาเหตุอื่นๆ ตั้งแต่ปีที่ สาม คุณจะได้รับเงินสูงสุด สามแสน บาท และถ้าคุณอยู่จนครบสัญญาเนี่ยนะคะ ก็ยังจะได้รับเงินสูงสุด สี่แสนห้าหมื่น บาทด้วย โทรศัพท์ไปสอบถามที่ ศูนย์สอง สองศูนย์หนึ่ง สี่สามหกสาม ค่ะ
สมัครง่ายๆนะคะ สมัครได้ตั้งแต่อายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า ปีเลยค่ะ ถึงแม้จะอายุมากก็สมัครได้นะคะ เพราะว่าไม่ต้องตรวจแล้วก็ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพด้วย คุณพ่อคุณแม่จะสมัครเองก็ได้ หรือว่าจะให้ลูกหลานสมัครให้ก็ได้นะคะ ยิ่งอายุมากขึ้นก็ยิ่งไม่ควรประมาทกับชีวิต สร้างมรดกไว้ให้กับคนที่คุณรักตั้งแต่วันนี้ค่ะ โทรสอบถามข้อมูลก่อนได้เลยนะคะ เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยพร้อมให้ข้อมูลอยู่แล้ว อยากถามอะไรถามได้เลยค่ะ โทรไปสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง สองศูนย์หนึ่ง สี่สามหกสาม ย้ำนะคะ ศูนย์สอง สองศูนย์หนึ่ง สี่สามหกสาม ควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของคุณผู้ฟังค่ะ
ไปดูคาดหมายของกรมอุตุนิยมวิทยาใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า
ค่ะ
ประเทศไทยตอนบนเราอุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นนะคะ จะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส กับมีหมอกในตอนเช้า แต่จะยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวบริเวณภาคเหนือตอนบนค่ะ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนเนี่ยจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า เพราะฉะนั้นอากาศก็ที่ผ่านมาคือเย็นน่ะ
ค่ะ
ถึงขั้นหนาวก็ว่าได้ ประชาชนต้องดูแลรักษาสุขภาพนะคะ จากอากาศที่เปลี่ยนแปลง แล้วก็ต้องระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาไว้ด้วย รวมถึงต้องระวังอัคคีภัยที่อาจจะเกิดจากสภาพอากาศแห้งนะคะ เพราะว่ามี มวลอากาศเย็นหรือบริเวณความกดอากาศสูงจากจีนปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ที่ปกคลุมช่วงที่ผ่านมามันเริ่มมีกำลังอ่อนลงแล้วอุณหภูมิมันก็จะเปลี่ยนแบบอุ่นขึ้นจากหนาวมาอุ่นมันก็จะมีหมอกหนาหน่อยระมัดระวังด้วยค่ะภาคใต้ยังมีฝนนะคะภาคใต้ตอนล่างเนี่ยมีฝนแต่มีน้อยลงแล้วล่ะ
ค่ะ
นะมีฝนเล็กน้อยบางแห่งเท่านั้นเองเพราะว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้นั้นมีกำลังอ่อนลงค่ะ
ค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ สี่ถึงหก ธันวาคมนะคะ ประเทศไทยตอนบนก็จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ค่ะ ส่วนภาคใต้เนี่ยจะมีฝนเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็มีฝนตกหนักได้บางแห่งด้วย เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นเนี่ยกำลังปานกลางและลอกใหม่จากประเทศจีนนะคะ แผ่ลงมาปกคลุมทะเลจีน เอ่อ ประเทศประเทศจีนตอนใต้แล้วนะคะ ก็คาดว่าค่ะ จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบน แล้วก็ลาวตอนบนในวันนี้นะคะ หลังจากนั้นก็จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ และทะเลจีนใต้ในระยะต่อไป ก็จะส่งผลนะคะ ให้คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกเนี่ยพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะ ภาคตะวันออก ภาคกลาง อ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามันค่ะ
ค่ะก็คือเราอุ่นขึ้นมีมวลอากาศเย็นมาปะทะเหมือนความเย็นมาปะทะความร้อนจะมีฝนฟ้าคะนองระยะแรกและอุณหภูมิก็จะลดลงเล็กน้อยเพราะว่าไม่ไม่รุนแรงเหมือนระลอกที่ผ่านมานะแต่ว่าเรื่องปัญหาที่รุนแรงขึ้นคือค่าฝุ่น
ค่ะ ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะเห็นได้ชัดเลยนะคะ
ค่ะ
รายงานคุณภาพอากาศจากกรมควบคุมมลพิษเนี่ยล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมาช่วง เจ็ดโมงเช้าภาพรวม พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานทั้งที่ปทุมธานีกรุงเทพนนทบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรปราการเชียงรายลำพูนเชียงใหม่สุโขทัยพิษณุโลกสิงห์บุรีสระบุรีอ่างทองสมุทรสงครามเพชรบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองหนองคายและกาฬสินธุ์ค่ะ
ค่ะ
ถ้าไปดูคุณภาพอากาศในภาคเหนือวัดเกณฑ์เฉลี่ยของแต่ละภาคเป็นยังไงบ้างคะคุณอรณิชา
เกินค่ามาตรฐาน ห้า พื้นที่นะคะ ภาคเหนือก็ตรวจวัดได้นะคะ สี่จุดหนึ่ง ถึง
สี่จุดหนึ่ง
อืม ถึง ห้าสิบเอ็ดจุดห้าไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอะนะคะ
ค่ะ
ส่วนภาคอีสานนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเกินค่ามาตรฐาน สอง พื้นที่สูงสุดเนี่ย หกสิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ ภาคกลางและภาคตะวันตกเกินมาตรฐาน ห้า พื้นที่นะคะ ตรวจวัดได้สูงสุดเนี่ย ห้าสิบสองจุดเก้า ไมโครกรัม ภาคตะวันออกนะคะ เกินค่ามาตรฐานเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ตรวจวัดได้นะคะ สิบห้าจุดห้า ถึง หกสิบสี่จุดสี่ ไมโครกรัมค่ะ ภาคใต้ภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ สถานีตรวจวัดก็เอ่อพบว่ากทมเนี่ยเกินค่ามาตรฐานเป็นส่วนใหญ่นะคะ สูงสุดเนี่ย เจ็ดสิบสามจุดสอง ไมโครกรัมเลย
โดยสรุปกทมนะคะสีส้มมากกว่า สามสิบห้า เขต
ใช่ค่ะ
คือระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะคะก็ต้องระมัดระวังผู้ที่มีโรคประจำตัวค่ะค่าเกินค่ามาตรฐานสูงสุดนะคะเขาบอกว่าเกินถึง หกสิบสอง พื้นที่เขตที่สูงสุดคือบางรักค่ะ ห้าสิบเก้าจุดห้า
ค่ะ
ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรรองลงมาที่สาทร
อืม
ห้าสิบเจ็ดจุดแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรลาดกระบัง ห้าสิบห้าจุดห้า บางคอแหลม ห้าสิบสามจุดสี่ หนองแขม ห้า สิบสามจุดสี่ เช่นเดียวกันค่ะ กทมนี่บอกว่าขอความร่วมมือเลยนะคะ คาดการณ์ว่า สี่ ธันวาคมค่าฝุ่นเนี่ยจะอยู่ในระดับสีแดง
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นจะส่งผลกระทบต่อกลุ่มเสี่ยงมากๆ ก็เลยแนะนำว่า สี่ ธันวาคมที่จะถึงนี้แนะนำให้มีการ work from home กัน
พรุ่งนี้แล้ว
สำหรับคนที่ทำงานค่ะ สำหรับคนที่ทำงานในกรุงเทพนะคะ
ค่ะ
ให้มีการ work from home และติดตามการประกาศแจ้งเตือนเรื่องค่าฝุ่นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิด ส่วนมาตรการของรถราเนี่ยรถควันดำก็เป็นส่วนหนึ่งนะ ทำให้เกิดปัญหามลพิษ
ค่ะ
เขาก็จะมีการตรวจรถควันดำด้วยนะ คุณอรณิชา
กรมควบคุมมลพิษกรุงเทพมหานครนะคะ กรมการขนส่งทางบก และก็ตำรวจจราจรก็มีการเปิดโครงการนะคะ เก้าสิบ วันอันตราย ตรวจจับปรับคุมเข้มรถควันดำเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในกรุงเทพค่ะ ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ มาตรการสำคัญก็คือปรับค่ามาตรฐานควันดำนะคะ จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรวจสอบรถควันดำทุกประเภทนะคะ ทั้งต้นทางและริมถนนค่ะ สั่งระงับการใช้รถชั่วคราวนะคะ หากควันดำเกินมาตรฐาน แล้วก็ลดเวลาปรับปรุงนะคะ เหลือ สิบห้า วัน พร้อมบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดด้วย
ค่ะ เพราะฉะนั้นประชาชนถ้าเจอรถควันดำแจ้งที่สายด่วน หนึ่งห้าแปดสี่ ได้เลยนะคะ
ค่ะ
หรือสายด่วน หนึ่งสามสี่แปด หรือ ทัฟฟี่ฟองดูได้เลยนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ กับรู้ทันข่าวก้าวทันภัยส่งท้ายไปกับ Report Short News ดิฉันสุพนีสายคำพาค่ะ
ดิฉันอรณิชาสุทธิเลิงชัยกุลค่ะ
ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ